ผมชื่อธนโชติ สุวรรณรัตน์นะครับ ก็ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ก็ การเรียนการสอนก็ช่วงนี้ก็ โดยส่วนใหญ่ช่วงสิงหาคมนี้ก็เน้นไปทางกีฬานะครับ เพราะว่า ก็พรุ่งนี้ก็พาเด็กนักเรียนไปแข่งกีฬาจังหวัดนะครับ ไปแข่งฟุตซอลนะครับ แล้วก็ยังมีแบดมินตันนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้ฟุตซอลวันแรกก็รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีแข่งกันที่ สนามในค่ายวชิราวุธนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็หลังเลิกเรียนแล้วก็ต้องซ้อมฟุตซอลให้นักเรียนนะครับ ส่วนการเรียนการสอนด้านสุขศึกษาและพละศึกษาก็ตามหลักสูตรครับ ก็คือเน้นให้นักเรียน รู้จักตัวเองนะครับ แล้วก็ เรื่องของสุขลักษณะอนามัย เพราะว่าช่วงนี้ก็ ในสถานการณ์โควิดด้วยก็ ต้องให้นักเรียนรู้จักในเรื่องนี้ให้สำคัญที่สุดครับ แล้วก็ เน้นเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ก็คือให้นักเรียนทั้งโรงเรียนได้ออกกำลังกายกันนะครับ โดยการวิ่งนะครับ ตอนนี้โรงเรียนก็ เข้าร่วมเขาเรียกว่าโครงการนะครับ โครงการภายนอกของ สีกัปตันนะครับ เป็นโครงการที่ว่าวิ่งสะสมระยะทางแล้วก็ จับระยะทางโดยแอปในมือถือนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้นักเรียนไปวิ่งที่บ้านด้วยแล้วก็ที่โรงเรียนด้วยนะครับ โดยการส่งผลผ่านแอป แล้วก็ รวมเป็นระยะทางนะครับ
ค่ะ
ส่งไปยัง สีกัปตันนะครับ มีโรงเรียนเข้าร่วมทั่วประเทศตอนนี้ทุ่งควายพระราชศึกษาก็อยู่อันดับที่ 83 แล้ว
อืม
ก็จะเป็นโครงการให้อุปกรณ์กีฬา
ค่ะ
ให้กับ 100 โรงแรก แล้วก็ โรงเรียนที่ 101 จนถึง 300 ก็จะได้รับ สีมูลค่า 10,000 บาทนะครับ โครงการนี้ก็สิ้นสุดวันที่ 31 ตุลาคมนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดี เพราะว่านอกจากว่า โรงเรียนมีโอกาสได้รับอุปกรณ์กีฬาแล้วนักเรียนก็สุขภาพดีไปด้วยนะครับ แล้วก็ โดยปกติแล้วก็คือผมก็เป็นนักกีฬาอยู่แล้วก็ นำเขาเรียกว่าประสบการณ์ของตัวเองมาสอนนักเรียนนะครับ แล้วก็ สอนเขาทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องการใช้ชีวิตความเป็นอยู่อะไรอย่างนี้สอนให้เขา ดูอนาคตแนะแนวเรื่องต่างๆนะครับ เพื่อให้เขา รู้จักคิดแล้วก็เขาเรียกว่า ถ้าใครที่ว่ามีความสามารถด้านกีฬาเนี่ยก็คือผมสามารถส่งเสริมให้ต่อยอดไปในด้านกีฬาได้ครับเหมือน ถ้านักเรียนจบม.3 ปั๊บเนี่ยหรือว่าจบม.6 จบป.6 ปั๊บเนี่ย ใครที่ว่ามีความโดดเด่นด้านกีฬาแล้วก็เขาอยาก จะมุ่งไปด้านนี้ก็คือจะพาไปในโรงเรียนที่ว่าเขาสนับสนุนด้านกีฬาครับ
ค่ะก็ต้องชื่นชมอีกท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งมีการจัดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษานะคะ ซึ่งให้นักเรียนนั้น เรียนรู้แล้วก็รู้จักคิด แล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็มีการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านกีฬาให้กับนักเรียนด้วยนะคะ ซึ่ง ก็จะเป็นทุกกลุ่มสาระเนี่ยก็จะสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางว่าเป้าหมายของหลักสูตรคือให้นักเรียนเป็นคนเก่งเป็นคนดีและมีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ แต่ละกลุ่มสาระก็จะ พัฒนานักเรียนตามบทบาทของตัวเองนะคะ ทุกท่านทำได้ยอดเยี่ยมนะคะ ท่านต่อไปใครเอ่ย